วันนี้ผมเข้าใจบริบทของทุกๆท่าน แต่ละท่านพูดพูดเนี่ยผมนึกตามเนี่ยนะทั้งนึกตาม ทั้งช่วยเป็นฝ่ายสนับสนุนทั้งช่วยเป็นฝ่ายค้าน ทั้งหาจุดแข็งท่านแล้วก็มองจุดอ่อนเนี่ย ผมเริ่มเห็นไปเรื่อยๆซึ่งตรงเนี้ย เราต้องช่วยกัน แล้วเราต้องหาวิธีโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องศึกษาผ่านคนที่เขาอาจจะเคยทำมา ว่าในแต่ละเรื่องเหมือนที่พี่นกเขาพูดเรื่องปตท.นะเดี๋ยวเราจะฟังเรื่องกฟผ.แล้วเดี๋ยวเรามาเชื่อมโยงกับอีกหลายๆท่านว่าเฮ้ยกลไกรัฐมันบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนยังไง แล้วเราเนี่ยถ้าหากว่าจะปกป้องรักษาสมบัติชาติ เราต้องทำยังไงเพราะว่าผมเรียนอย่างนี้ครับพี่ น้ำหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งในข้อมูลของเรา ในข้อเท็จจริง มันต้องมี แล้วเราต้องใช้สิ่งเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ในโลกยุคสมัยปัจจุบัน ข้อมูลต้องมีข้อเท็จจริงต้องได้ แล้วมันจะมีน้ำหนักในการต่อสู้เพราะฉะนั้นเราต้องผูกโยงสิ่งเหล่านี้ แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ให้ได้ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้น วิธีการง่ายๆของคนที่ จะทำลายแนวร่วมอย่างที่เราพยายามจะสร้างขึ้นมาก็คือพูดง่ายๆเลยว่า คุณก็พูดขึ้นมาง่ายๆพูดได้สิรักชาติรักชาติรักชาติรักษาสมบัติชาติไว้ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองบ้านเมืองไม่พัฒนาเศรษฐกิจไม่ดีอะไรพวกนี้จะตีแบบนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นผมได้บอกว่าข้อมูลต้องมีข้อเท็จจริงต้องได้น้ำหนักมันถึงจะช่วยกันสู้ได้ ขอฟังหน่อยสิครับทางกฟผ.ว่าประสบการณ์แต่เดิมที่ท่าน สู้กันมาเนี่ยเอ๊ะเห็นเขาบอกว่าโรงไฟฟ้าสี่โรงก็พอแล้วทำไมต้องทำตั้งแปดโรงนี่จะทำเพิ่มไปอีกอีกแปดโรง ค่าไฟจริงๆแล้วจ่ายสองบาทก็ได้ทำไมต้องจ่ายไปตั้งกี่บาทต่อกี่บาทเนี่ยหรือว่าจริงๆจ่ายบาทเดียวก็ได้ห้าสิบสตางค์ก็ดี มันเกิดอะไรขึ้นครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยแล้วว่า มันเป็นจริงหรือเปล่าครับมันเกิดจากการที่ภาคเอกชนเข้ามาถ้าปล่อยให้รัฐทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นแบบรัฐวิสาหกิจเดิมมันจะไม่เกิดปรากฏการณ์แบบนี้พี่น้องจะได้เห็นภาพและเชื่อมโยงกับที่เราพูดเรื่องระบบรางได้แล้วท้ายที่สุดเนี่ยจะได้มองออกว่า มันเกิดวิปริตผิดเพี้ยนแบบนั้นจริง มันมีน้ำหนักจากสิ่งที่เป็นประสบการณ์มาว่าสิ่งที่เราพูดกันในวันนี้มันแบกรับไม่ไหวแล้วมันต้องช่วยกันจัดการไหน ลอง แบ่งปันประสบการณ์ให้พวกเราฟังหน่อยสิครับเชิญครับ
ครับก็ขอบคุณอาจารย์เจตนะครับต้องเรียนนะครับว่า รัฐบาลเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ผมดูแล้วเนี่ยผมขอใช้คำว่ารัฐบาลมองไม่เห็นหัวประชาชนครับ ท่านรู้ไหมครับว่ากิจการรัฐวิสาหกิจเนี่ยมันเป็นกิจการเพื่อประชาชนคนไทย นะครับวันหนึ่งบอกว่าเปิดการค้าเสรีเฮ้ยสร้างโรงไฟฟ้าขึ้นมาเยอะๆเพื่อที่จะผลิตเข้ามาเพื่อ ให้เกิดเขาเรียกว่าให้ให้เกิดการเลือกเลือกซื้อฮะไม่ผูกขาดเขาว่างั้นนะฮะ แล้ววันหนึ่งนะครับเขาบอกว่า มันจะต้องเป็นธรรมกับนายทุนนะฮะให้เป็นธรรมนะครับเขาบอกว่าให้มีหลายๆอย่างผลิตขึ้นมาห้ามผูกขาดเพื่อจะได้สร้างความเป็นธรรม เป็นธรรมกับใครครับเป็นธรรมแก่นายทุน มันเป็นธรรมกับประชาชนไหมครับ เป็นธรรมกับประชาชนไหมครับ ท่านรู้ไหมครับว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยผลการประกอบการเนี่ยกำไร ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับประชาชน ถามว่า ตกอยู่ในมือเอกชนมันมีให้ไหมครับ มันมีให้มาได้ไหมครับ เอาสิคุณบอกว่ากฟผ.เนี่ยผมจะลดบทบาทลงไม่เอาละให้ให้เอกชนผลิตเลย เอกชนจะเอื้อประโยชน์และก็จะมา support ประชาชนอย่างที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตทำไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญครับ ผลประโยชน์มหาศาลท่านเห็นไหมครับว่ามีนักธุรกิจด้านพลังงานเนี่ยรวยระดับต้นๆของประเทศเพียงเวลาไม่กี่ปี มันเกิดอะไรขึ้นครับ ปัจจุบันนี้อย่างที่พี่สาวิทได้กล่าวนำฮะว่าจริงๆรัฐรัฐวิสาหกิจอย่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยต้องถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเหลือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาจารย์ แล้วต่อไปอีกไม่กี่ปีข้างหน้าอาจจะเหลือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะเขาเอื้อให้ทำไมครับให้เอกชนเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วปรากฏว่า ผลประโยชน์ที่ได้มันก็ตกไปอยู่ที่เอกชนหมดมาไม่ถึงประชาชนนะฮะในวันนี้เป็นเรื่องราวที่พวกเราเนี่ย ต้องพยายามต่อสู้อย่างที่พี่สาวิทบอกครับ รัฐบาลเขาไม่เขามองไม่เห็นคุณค่าไม่มองไม่เห็นคุณค่ามองไม่เห็นความสำคัญในจุดนี้เลยนะครับ ท่านจำได้ไหมครับว่า ครั้งหนึ่งประเทศไทยเคยเกิดไฟดับทั้งภาคใต้ฮะจำได้ไหมครับ ปีหกห้า ปีห้าหกขออนุญาตปีห้าหกไฟดับเลยฮะทั้งภาคเลยครับ ปรากฏว่าเหตุการณ์ไฟดับตรงนั้นเกิดขึ้นเพราะอะไรมีระบบสายส่งเข้าไปนะฮะ สอง สองวงจรที่เข้าไปภาคใต้คือภาคใต้เนี่ยแหล่งผลิตมันไม่เพียงพอในการ support ตัวเองดูแลตัวเองนะเขาก็ต้องเอาไฟเนี่ยฮะจากภาคกลางไปสู่ภาคใต้แล้วปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยมีการบำรุงรักษาสายส่งหนึ่งวงจรมันก็เหลือหนึ่งวงจรเดียวนะฮะอาจารย์เจตแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเกิดดวงซวยของประเทศชาติตรงนั้นต้องบอกอย่างนั้นจริงๆครับ ฟ้าผ่ามาที่สายส่งอีกเส้นหนึ่งที่กำลังส่งจ่ายฮะ เปรี้ยงลงมาดับทั้งภาคเลยครับ พอดับทั้งภาคเสร็จเนี่ยกว่าจะกู้ออกมาเนี่ยโอ้โหกว่าจะค่อยๆขึ้นระบบมาดับไปหลายชั่วโมงครับและไอ้หลายชั่วโมงทั้งภาคเนี่ย มันเสียไปหายเป็นหลายหมื่นล้านเลยครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเขาก็ดูแล้วครับเฮ้ยไม่ได้ละมันจะต้องสร้างโรงไฟฟ้าขึ้นที่ภาคใต้เพื่อที่จะควบคุมให้เกิดมีความเสถียรภาพและมีความมั่นคงในภาคใต้เขาก็ออกแผน พี ดี พี ปี สองพันสิบแปด ขึ้นมาว่าจะต้องสร้างโรงไฟฟ้าสุราษฎร์ธานีที่นั่นเจ็ดร้อยเมกะวัตต์ แผนก็เขียนเรียบร้อยครับเขียนโครงการเรียบร้อยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือโรงไฟฟ้าเก่าที่มีอยู่นั้นเตรียมปรับที่ปรับทางลงทุนตอกเสาเข็มเรียบร้อยเตรียมสร้างเตรียมทำเรียบร้อยแล้ว วันนี้แผน พี ดี พี พี ดี พี ที่ผมว่านี่ก็คือถ้าคุยกันภาษาชาวบ้านก็คือแผนในการกำกับพลังงานนะฮะ ว่าจะผลิตกำลังการผลิตอะไรอย่างไรสรุปแล้วก็คือ แผน พี ดี พี ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ไม่มีระบุโรงไฟฟ้าสุราษฎร์ธานีในแผน ก็ในเมื่อมันเป็นความมั่นคงของประเทศชาติมันมีความสัมพันธ์ต่อประเทศชาติ รัฐบาลบอกไม่เอาแล้วภาคใต้ไม่เอาละ แล้วก็ทำไมครับใจดีครับยังใจดีย้ายมาภาคกลางแล้วกันแต่ไม่ใช่ของไฟฟ้าผลิตนะไม่ใช่กผผลิตนะให้เอกชนผลิตแต่มาเป็นแหล่งผลิตของเอกชนที่จะสร้างขึ้นในภาคกลาง ถามว่ามันเลวไหมครับ มันกำลังจะทำอะไร เออมันกำลังจะเอาธุรกิจหรือเอาสิ่งที่กฟผ.จะทำเพื่อประชาชนเนี่ยเอามาให้เอกชน นะฮะย้ายมาเลยครับย้ายขึ้นมาเลยไอ้ปัญหาของประเทศชาติที่เคยคุยกันไว้อดีตไม่พูดถึงแล้วครับพูดถึงแล้วอาดึงเข้ามาไอ้ตรงนั้นยกเลิกไปเลยครับ นะไอ้สิ่งที่ทำไปแล้วไม่สนใจเลยนะนี่คือเขามองไม่เห็นคุณค่าของประชาชนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้พี่น้องเนี่ย ร่วมกันฮะร่วมกันกระจายข่าวร่วมกันพูดถึงนะฮะตอนนี้ยังบอกอะอย่างพี่สาวิทว่าเนี่ยเราเนี่ยเป็นสหภาพแรงงานก็พยายามนะฮะอาจารย์พยายามที่จะสื่อพยายามที่จะบอกนะครับทั้งประชาชนทั้งอะไรให้เข้าใจนะว่าทำไมค่าไฟมันถึงแพงทำไมถึงเกิดปัญหาอย่างนี้ก็เพราะเราโดนตัดตอนจากรัฐบาลลักษณะแบบนี้ที่เอื้อประโยชน์ให้นายทุน มาดำเนินการนะฮะ จนกระทั่งเราไม่เป็นตัวของตัวเองเลยครับ ทำให้เราเล็กลงทำให้อำนาจเราน้อยลงทำให้บทบาทที่เคยมีอยู่มันไม่ใช่บทบาทของเรา นี่คือสิ่งที่เราเจอนะครับเหมือนกันนะเหมือนอย่างการรถไฟเลยฮะการรถไฟบอกมีมีพวกควบคุมทางรางใช่ไหมฮะรัฐบาลเหมือนกันบอกว่าจะเอาศูนย์ควบคุมระบบพลังไฟฟ้าเนี่ยไปให้องค์กรกลางเป็นคนทำอย่างที่พี่นกเขาว่าครับถ้าเกิดไอ้องค์กรกลางเนี่ยเป็นคนดูแลแล้วอยู่ในอำนาจของรัฐบาลฮะอะไรเกิดขึ้นครับ มันจะเอาโรงไฟฟ้าลงหนึ่งลงสองลงสามของญาติพี่น้องโคตรพ่อโคตรแม่อะไรมันเอาได้หมดเลยครับ เพราะอะไรครับมันเป็นสิทธิที่มันทำได้ครับเขาเรียกว่า เขาเรียกว่ามันทำไมฮะ มันทุจริตเชิงนโยบายได้เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่กผ.ต้องปกป้องแล้วพยายามรักษาไว้ให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนครับ
ครับผม ผม ผมฟังพี่ชัชวาลฟังพี่สาวิตและคิดตามเนี่ยนะครับ ไอ้เรื่องไฟฟ้าที่พี่พูดถึงเนี่ย ผม มีโอกาสไปเกี่ยวข้องกับการไฟฟ้าภูมิภาคนะครับ ก็เห็นภาพที่พี่เขาพูดถึง ในหลายๆพื้นที่เนี่ย ถ้าเอกชนไปลงทุน เอกชนไม่มีวันลงทุน แต่ในขณะเดียวกันอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดสมมติว่าเขาแย้ง ว่าแล้วในพื้นที่หรือว่าใน โครงการที่เอกชนสามารถเข้ามาช่วยได้เพื่อให้มันเกิดพัฒนาการจะทำอย่างไรนี่พี่ช่วยกันคิดนะ ผมถามนิดนึงง่ายๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าโรงไฟฟ้าสุราษฎร์ธานียังทำอยู่ แล้วก็โรงไฟฟ้าที่นั่นที่นี่ก็ยังทำไป ไม่ได้ให้ภาคเอกชนเข้ามาบริหาร เม็ดเงินที่ไปเป็นของภาคเอกชนรายนั้นๆหรือไม่รู้จะหลายรายหรือเปล่าเดี๋ยวไปกล่าวหาว่ามีรายเดียว มันจะไปตกอยู่ที่ไหนครับ
ตกจะอยู่ที่ประชาชนแน่นอนครับ เพราะว่าผลประกอบการแรงกลางในภาพรวมที่ผมเรียนนะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเป็นองค์กรของรัฐแล้วทำเพื่อประชาชนครับอย่างที่ผมนำเรียนนะฮะรายได้ที่เป็นกำไรที่เราได้มาเนี่ยห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับประชาชนแน่นอนครับ
ครับ ครับ
ครับ ก็เลยอยากอะไรนะฮะ ใช่ครับเราส่งเข้ารัฐหมดครับ
แล้วสามารถเอามาพัฒนาประเทศต่อได้
แล้วใน ใช่ครับนี่คือสิ่งที่เราทำมานะแล้วทำมาตลอดก็ถามว่า รัฐพยายามจะบอกว่าเพื่อความเป็นธรรมเพื่อแข่งขันเรื่องคุณภาพความมั่นคงระบบ คุณอย่าดูเรื่องความมั่นคงของระบบแล้วคุณเอา เอาคำว่าในทุนมาอ้างว่าเขาสามารถสร้างเทคโนโลยีสมัยใหม่สร้างโรงไฟฟ้าแพงๆได้
ครับ
คุณมาแข่งในเรื่องของการ การปันผลให้กับประชาชนการแบ่งปันให้กับสังคมอย่างนี้ดีกว่าครับ
อ่าครับ
เราเกิดเป็นไทยไม่ยอมให้ใครกดขี่